ารใช้สูตรบัญชีการตลาดระบบเกื้อกูลมาร์เก็ตติ้งและสูตรโปรแกรมเฉลี่ยการจ่ายเงินรางวัลเลขเสี่ยงโชคอัตโนมัติจะแยกอธิบายเป็นสองส่วนคือส่วนของบัญชีซึ่งสามารถนำไปใช้ กับทุกสินค้าและทุกบริการซึ่งในการใช้ร่วมกับสูตรโปรแกรมเจ้ามือหวยอาจจะมีคนมากมายไม่เล่นพนันและไม่ต้องการเข้ามาข้องเกี่ยวกับการพนันดังนั้นพวกเขาจะใช้แค่บัญชีการค้าทั่วไปเท่านั้นและการพนัน ซึ่งมีทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายซึ่งจะนำมาใช้บริหารร่วมกับสินค้าที่ถูกกฎหมายไม่ได้จะทำให้ระบบที่ถูกกฎหมายเสียหายไปด้วยดังนั้นจึงจะแยกบัญชีส่วนหนึ่งออกจากการพนันเพราะเรา ก็ไม่สามารถไปบังคับใครให้เล่นพนันแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายได้โดยจะเริ่มอธิบายการใช้สูตรบัญชีก่อนสูตรโปรแกรมบัญชี-1เมื่อเราได้ข้อมูลจากเอกสารฝากซื้อขายจากระบบนายหน้ามาแล้วนำเปอร์เซ็นต์รายได้ ค่านายหน้าที่ลูกค้าแบ่งจ่ายให้มาเข้าระบบบริหารโดยใส่ข้อมูลเพื่อให้สูตรคำนวณดังภาพอธิบายท่านต้องใส่ข้อมูลของท่านเช่นรหัสระดับตำแหน่งให้ครบเพื่อให้สูตรคำนวณ เป็นระดับชั้นทีมงานและจำนวนรายได้ใส่ข้อมูลวันที่ตัดยอดสินค้าถ้าเป็นหวยใส่ข้อมูลวันที่ออกเพื่อให้สูตรคำนวณเฉพาะวันที่ตรงกับวันที่จะตัดยอดหรือวันที่หวยจะออกเท่านั้น ไม่นำวันที่อื่นๆมาคำนวณซ้ำลูกค้ากับผู้ดูแลระบบสูตรดูแลบัญชีจะต้องใส่วันที่ให้ตรงกันเพื่อให้มีการตัดยอดบัญชีอัตโนมัติถ้าใส่วันที่ไม่ตรงกันโปรแกรมสูตรจะไม่นับไม่คำนวณข้อมูลนั้น จะเป็นข้อมูลดูเฉยๆ ใส่ข้อมูลวันที่ซื้อขายเพื่อให้รู้ว่ามีการซื้อขายวันที่เท่าไหร่ 2 Copy ไปวางที่เซลล์แถบคำนวณเพื่อให้สูตรนับจำนวนสินค้าและรายได้ให้มีสินค้าซื้อขายกี่รายการ วันที่เท่าไหร่นำไปลงข้อมูลให้หมดเพื่อให้โปรแกรมคำนวณรายได้แบ่งปันสมาชิกคนอื่นๆต่อไป 3 กรณีข้อมูลของสมาชิกลูกทีมให้ก๊อปปี้ข้อมูลของสมาชิกที่ท่านหาและแต่งตั้งลำดับตำแหน่งขึ้นมาเอง มาไว้ในเซลล์ข้อมูลสินค้าของท่านเพื่อให้สูตรคำนวณรายได้และแบ่งปันไปตามระดับขั้นต่อไป ถ้าท่านทำบัญชีเองมีลูกทีมต้องไปดูที่หน้าต่างค่าเจ้าของบัญชีและจัดการแบ่งจ่ายเงิน ผลประโยชน์ต่างๆให้สมาชิกแต่ถ้าที่ไม่ได้ทำบัญชีแต่เป็นสมาชิกให้คนอื่นๆทำบัญชีให้ก็แค่ตรวจดูว่าการจ่ายเงินถูกต้องตามหลักการหรือไม่เท่านั้น วิธีการใช้สูตรบัญชีการตลาดระบบเกื้อกูลมาร์เก็ตติ้งและสูตรโปรแกรมเฉลี่ยการจ่ายเงินรางวัลเลขเสี่ยงโชคอัตโนมัติจะแยกอธิบายเป็นสองส่วนคือส่วนของบัญชีซึ่งสามารถนำไปใช้ กับทุกสินค้าและทุกบริการซึ่งในการใช้ร่วมกับสูตรโปรแกรมเจ้ามือหวยอาจจะมีคนมากมายไม่เล่นพนันและไม่ต้องการเข้ามาข้องเกี่ยวกับการพนันดังนั้นพวกเขาจะใช้แค่บัญชีการค้าทั่วไปเท่านั้นและการพนัน ซึ่งมีทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายซึ่งจะนำมาใช้บริหารร่วมกับสินค้าที่ถูกกฎหมายไม่ได้จะทำให้ระบบที่ถูกกฎหมายเสียหายไปด้วยดังนั้นจึงจะแยกบัญชีส่วนหนึ่งออกจากการพนันเพราะเรา ก็ไม่สามารถไปบังคับใครให้เล่นพนันแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายได้โดยจะเริ่มอธิบายการใช้สูตรบัญชีก่อนสูตรโปรแกรมบัญชี-1เมื่อเราได้ข้อมูลจากเอกสารฝากซื้อขายจากระบบนายหน้ามาแล้วนำเปอร์เซ็นต์รายได้ ค่านายหน้าที่ลูกค้าแบ่งจ่ายให้มาเข้าระบบบริหารโดยใส่ข้อมูลเพื่อให้สูตรคำนวณดังภาพอธิบายท่านต้องใส่ข้อมูลของท่านเช่นรหัสระดับตำแหน่งให้ครบเพื่อให้สูตรคำนวณ เป็นระดับชั้นทีมงานและจำนวนรายได้ใส่ข้อมูลวันที่ตัดยอดสินค้าถ้าเป็นหวยใส่ข้อมูลวันที่ออกเพื่อให้สูตรคำนวณเฉพาะวันที่ตรงกับวันที่จะตัดยอดหรือวันที่หวยจะออกเท่านั้น ไม่นำวันที่อื่นๆมาคำนวณซ้ำลูกค้ากับผู้ดูแลระบบสูตรดูแลบัญชีจะต้องใส่วันที่ให้ตรงกันเพื่อให้มีการตัดยอดบัญชีอัตโนมัติถ้าใส่วันที่ไม่ตรงกันโปรแกรมสูตรจะไม่นับไม่คำนวณข้อมูลนั้น จะเป็นข้อมูลดูเฉยๆ ใส่ข้อมูลวันที่ซื้อขายเพื่อให้รู้ว่ามีการซื้อขายวันที่เท่าไหร่ 2 Copy ไปวางที่เซลล์แถบคำนวณเพื่อให้สูตรนับจำนวนสินค้าและรายได้ให้มีสินค้าซื้อขายกี่รายการ วันที่เท่าไหร่นำไปลงข้อมูลให้หมดเพื่อให้โปรแกรมคำนวณรายได้แบ่งปันสมาชิกคนอื่นๆต่อไป 3 กรณีข้อมูลของสมาชิกลูกทีมให้ก๊อปปี้ข้อมูลของสมาชิกที่ท่านหาและแต่งตั้งลำดับตำแหน่งขึ้นมาเอง มาไว้ในเซลล์ข้อมูลสินค้าของท่านเพื่อให้สูตรคำนวณรายได้และแบ่งปันไปตามระดับขั้นต่อไป ถ้าท่านทำบัญชีเองมีลูกทีมต้องไปดูที่หน้าต่างค่าเจ้าของบัญชีและจัดการแบ่งจ่ายเงิน ผลประโยชน์ต่างๆให้สมาชิกแต่ถ้าที่ไม่ได้ทำบัญชีแต่เป็นสมาชิกให้คนอื่นๆทำบัญชีให้ก็แค่ตรวจดูว่าการจ่ายเงินถูกต้องตามหลักการหรือไม่เท่านั้น วิธีการ